ตอนนี้อยู่ที่สุขุมวิท แต่กูไม่ได้อยู่ที่บางนานะครับ
ที่มุกเดียวกับกูเลย อยู่ไหน
นู่นจันทบุรีเห็นไหมความจริงอะเรามาหาเตี่ยเพราะว่าเราจะมาเอาทุเรียนไปขายเราเอาทุเรียนไปขายแต่เราต้องมาทำคอนเทนต์หน่อยขายตรงไหนนี่คราวนี้เนี่ยเนื่องจากญาติพี่น้องเราอยู่ที่จันทบุรีเราก็เลยแวะมาเดี๋ยววันนี้จะพามากินที่จันทบุรีแต่ก่อนจะไปกินมึงต้องมาร้านนี้ครับนี่ความยิ่งใหญ่สุดยอดความภูมิใจของเราสวัสดีนะเจ๊หนันนะครับนี่แม่แอนแม่แอนแล้วก็ป่าเบิร์ดอันนี้ ดูแต่งตัวเด็ดูแต่งตัวมึงดู
ตื่นมาก็เป็นอย่างนี้
มึงแต่งตัวเออเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
ก็เป็นอย่างนี้ละค่ะ
มึงไปแต่งหน้ากี่วันเนี่ยถามกูถามจริง
ขออนุญาตนะคะ โอ้ยแต่งหน้าแป๊บเดียว
วันนี้ใครมาจันทบุรีนะครับอย่างแรกถ้ามาจันทบุรีต้องมากินร้านกาแฟร้านนี้กาแฟร้านนี้มีอะไรดีมั้งครับ
ทุกอย่างค่ะขนมเค้กอร่อย
มึงขายของแค่นี้เหรอเบามากเบามาก
เครื่องดื่มอร่อยราคาเป็นกันเองค่ะ
ไม่ได้ยังขายของอย่างนี้
มันเป็นไงอ่ะ
ต้องขายว่า
ถ้าวันนี้คุณเป็นเจ้าของคาเฟ่
ร้านกูอะดีที่สุดในจันทบุรีแล้วดูร้านอื่นมีเค้กนี้ไหมไม่มี
โอ้
นี่ร้านเดียวที่มีเค้กจันทบุรี
ถ้าลงคาเฟ่ร้านแรก
พวกเราไปคาเฟ่ร้านแรกในจันทบุรีร้านไหนแต่งตัวแต่งร้านอาหารเอ้ยแต่งร้านกาแฟหรูหราเท่าเราหมดเงินไปสามล้านได้แต่ร้านกาแฟวันทุกวันนี้ขายได้วันละสามพันยังไม่ถึงเลยหมดไปสามล้าน
ร้านเนี้ยโปรโมชั่นคือกินกาแฟแถมแอร์ฟรี
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ถ้าคุณอยู่จันทบุรีไม่มีแอร์ใช่ไหมไม่ใช่มีแอร์ทุกที่
กินกาแฟแถมแอร์ฟรี
เรามีกาแฟอะไรกินเอาเค้กมีเยอะมากเลยเดี๋ยวนี้
พี่โน้ตชอบกินเค้กมากค่ะ
อันนี้ไม่ประหยัดเลยนะไหนบอกว่าราคาย่อมเยาไง
ย่อมเยา
เอาเค้กสักอันไหมเอานี่ดีกว่าคาราเมลแมคคาเดเมียชีสโอสเจ๊หนันนี่เค้กทำเองเหรอเข้ามา
อันนี้รับมาค่ะ
รับมาเหรอเราก็เอาเนื้อนี้เลยจ้ะคาราเมลหนึ่งอัน ที่นี่มีขายมีอาหารด้วยไหมตอนนี้มียัง
ไม่มียังยังไม่มีค่ะอนาคตก็กะว่าจะมีค่ะ
เราคิดว่าจะมีแต่ตอนนี้ไม่มีเนาะ
ค่ะตอนนี้ยังไม่
เดี๋ยวว่าต้องตอนแรกบอกว่าจะทำอาหารเช้านะ
ร้านเนี้ยเหรอ
ใช
เออ
เปิดกี่โมง่คะปกติ
เปิดเจ็ดโมงครึ่งค่ะ
ว้าขยันจังเลย
ปิด ปิดสี่โมงครึ่ง
แต่เดี๋ยวว่าถ้าเกิดทำร้านอาหารเช้าน่าจะดีเออเรื่องเรื่องเดี๋ยวก็หาว่าจะเปิดอาหารเช้าเดี๋ยวต้องมาลองดูกันถ้าขายง่ายๆนะสปาเกตต้งสปาเกตตี้อะไรอย่างงี้นะแต่น่าจะมีหน่อยเพราะว่าร้านนี้สวยมากตอนนี้น่าจะสวยสุดในจันทบุรีแล้วนะอันนี้กูคิดเองใช่ไหม
ใช่ ใช่
เดี๋ยวมาดูกันว่าเค้กกับกาแฟร้านนี้เป็นไงสักครู่ เฮ้ยดีมากน้องสาวมีอะไรได้อีกไหมจ๊ะ เอาไปคนละอันโหร้านนี้อุปกรณ์หรูหราไฮโซไอ้เครื่องทำกาแฟนี่กี่แสนเนี่ย
ประมาณสามแสนห้า
เสนอไหมนะน้องกูมึงว่าเสนอไหมสามแสนห้าเสนอไหม
ก็ คือทุกวันเออ
ไอ้สัตว์กูไม่ได้พูดนี่
เอาน้ำสั่งสั่ง
โหไฮโซจังวะ
อุ้ยอันนี้เป็นเป็นเป็นอะไรคะ
อันนี้มัทฉะบ๊วยค่ะ
นี่มาใหม่วะมาชาบวยวะ
เมนูใจเฮียมากเลยอ่ะ
แล้วก็อันนี้มัทฉะมะพร้าวแต่ว่าเราที่นี่เราใช้มะพร้าวสดนะคะ
เย้เกลูหลาจังวะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
เอา มึงเป็นเจ้าของร้านที่อะไรมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
อ๋อลิ้นจี่ อ๋อ
มึงอะไร
อ๋อลิ้นจี่ลิ้นจี่
โอเคลิ้นจีลิ้นจีโว้ยโอเค
ลิ้นจี่ลิ้นจี่มัทฉะลิ้นจี่
ป้าหนูนั่งตรงนี้ได้ไหม
มัทฉะมะพร้าวยังไม่มา
ได้ เฮ้ยเค้กอันนี้อร่อยนะ
อ๋อไม่ได้สั่งไม่ได้สั่ง
อ้าวสลับที่ครับสลับที่
อันนี้ของเราใช้มัทฉะพรีเมียมค่ะ
มัทฉะพรีเมียมนี่มาจากไหนวะอย่าบอกว่ามาจากจันทบุรีนะชาเขียวเนี่ย
เลย
ชาเขียวมาจากจันทบุรีเปล่า
ต้องให้เมืองชิโอซุกะ
อุ้ย เดี๋ยวนะ ผลไม้ที่ใช้แบบว่าใส่ในไซรัปก็คือสดแล้วก็มัทฉะจากชิโอซุกะจากญี่ปุ่น
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ขายในราคากี่ร้อย
แปดสิบบาท ผ่านค่าเครื่องอีกผ่านค่าเครื่องอีกสามสามแสนห้าพวกกันไปอีกสามล้านงานแต่งร้านไม่ได้เลย
แปดสิบบาท
อยากอยากมีอยากมีคาเฟ่ดูนะซีรีส์เกาหลีเยอะ
นี่ไงเดอร์ตี้มาแล้ว
มาแล้วนี้เดอร์ตี้พี่โน้ตค่ะ
โอ้ครับ
พี่โน้ต
จันทบุรีมีนะครับอยู่นี้ไม่ต้องมาเจอที่กรุงเทพนะครับ
สมคำล่ำลือไหมคะ อร่อย
เรื่องตอนตอนพริกอะไรไม่น้ำอ่ะสุดยอด
อันนี้
แต่เรื่องหนึ่งนะอยากจะบอกเดี๋ยวจะพาไปกินข้าวร้านอื่นด้วยให้เบิร์ดกับหนันพาไปกินหน่อยร้านนี้จันทบุรีเนาะ
ได้ ได้ค่ะ
มีอะไรอร่อยอร่อยแนะนำหน่อยไหมจ๊ะ
ไอ้เบิร์ดมีอะไรบ้างนะ
เดี๋ยวต้องเบิร์ตแนะนำ
เบิร์ดเลย
เชิญค่ะ
เอา
นี่
มึงก็เลยมึงหันหน้าเข้ากล้องเบิร์ดดิมึงหันหน้าออกไม่ได้
แนะนำอะไร
อะ
เราจะไปกินร้านไหนกันดี
ไอ้พากินร้านไหน
มาจันทบุรีต้องกินอะไรก๋วยเตี๋ยวกั้งต้องมีนะ
เดี๋ยวกลางเจแล้ววะตีเย็นตาโฟ
อ่ะ
อ่า
ตี
เย็นตาโฟ
ตีเย็นตาโฟแล้วก็ผัดไทยซอยนวลจันทร์
อุ้ย
เหรอนี่คือร้านแบบว่าคนจันทบุรีกินเลยใช่ไหม local
ใช่ใช่
คนจันรู้
ได้ต้องมากินว่ะเดี๋ยวไปกินสองร้านก่อนเนาะกาแฟอร่อย
เดอร์ตี้เป็นไงบ้างคะ
เออเธอที่อร่อยว่ะ
ผัดไทยซอย
พี่เขาชงเก่งอยู่นะเดี๋ยวนี้
อืมทำเก่ง
เออซอยวิยดา
โอ้
เดี๋ยวเราไปกิน ผัดไทย
ซอยวิยดา
ซอยวิยดาชื่อร้านไม่มีเหรอ
เขาไม่มีชื่อร้านแต่เขาทำกระทะกระทะทองแดงมานานแล้ว
เขาไม่มีชื่อร้าน ใช่
ไอ้เหี้ยของจริงว่ะ
กระทะทองแดงมา
นั่นมันเป็นที่ที่มึงกับกูจะไปนอนตอนตายหรือเปล่า
ยี่สิบปี
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยมึงกับกูจะไปนอนตอนตายหรือเปล่าไอ้เบิร์ดร้านนี้อยู่ตรงไหนถ้าเกิดในจันทบุรีอ่ะ
อยู่ตรงข้างนาจันตรงแยกมาด้ามานะคะแล้วก็เอ่อเลี้ยวซ้ายมาก็เจอนาจันก่อนแล้วก็เจอคาเฟ่เลยค่ะ
ไม่ถนนชื่อถนนถนนอะไร
ถนนยานวิโรจน์
ยานวิโรจน์
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเจอกันอย่าลืมมานะร้านชื่อ
Milk and Honey Coffee
Milk and Coffee โอเค see you bye bye
มันมันต้องมาจอดที่มันต้องมาจอดรถตรงนี้เพราะที่ในร้านเขาไม่มีที่จอดรถ
ท่านที่ search ไม่เจอ
เหรอ
เขาไม่ไม่คนคนในจันทร์เขาส่วนมากเขาจะรู้จักกันไง
เขารู้จักกันในนามร้านอะไรนะพี่
ผัดไทยซอยวิยดา
ผัดไทยซอยเนี่ย
อ่า
วิยดานี่ไม่ใช่ชื่อซอยนะวิยดาคือร้านขายผ้า
ใช่ร้านขายผ้าอยู่ในซอยร้านขายผ้าเนี่ยแหละ
ไอ้ตัดนี่ไง โอ้ยตายมีกุยช่ายด้วยวะ
นี่
กุยช่ายหน่อยไหม เอาคนไหม เดี๋ยวมาพี่เดี๋ยวมานี่ไงถึงแล้วผัดไทยหูแม่งร้านนี้มึงรีบรับจริงว่ะเบิร์ดมึงกินมากี่ปีเนี่ยร้านเนี้ย
โอ้ยแอนกินมาตั้งแต่แต่เรียนหนังสืออ่ะ
เหรอ
นี่อันนี้เขาก็อร่อยนี่ร้านนี้ขนม
เออเออไป
ช่องอร่อย
ถึงแล้วจ้าผัดไทยเขามีชื่อร้านนะเบิร์ด
กระทะทองแดงอะ
ร้านเขาชื่ออิ่มอร่อย สวัสดีครับ ยายนวลเหรอครับยายนวลไหนยายนวลผัดยังไง
นี่นี่อันนี้ยายนวล
สวัสดีครับ
อันนี้คนผัดครับ
สรุปว่าเขาชื่อผัดไทยอิ่มอร่อย โดยมียายนวลเป็นคนทำไข่
เออ
อันนี้เป็นผัดไทยผัดไทยผัดไทยขายผัดไทยผัดไทยกุ้งพี่ มีเส้นเส้นจันทร์แล้วก็เส้นวุ้นเส้น พี่ก็บอกว่าเป็นร้านแบบเก่าแก่ของที่จันทบุรีวันนี้ต้องมาชิมรสชาติหน่อยว่าเป็นยังไงเปิดมากี่ปีแล้วอะพี่ ยี่สิบเก้าปี กว่าป่าโอ้โหสามสิบปีแล้วว่ะ โอ้กระทะนี้ผัดกระทะรุ่นห่อไข่
ที่นี่เขามีสองเส้นนะ วุ้นเส้นวุ้นเส้นกับเส้นจันทร์สองเส้น
เออ เราก็ต้องกินเส้นจันทร์เนาะเรามาจันทบุรีนะเดี๋ยวไปลองดูว่าเส้นจันทร์แท้รสชาติเป็นไง Let's go สรุปว่าที่มาเนี่ยไอ้แยนเป็นเจ้าของร้าน ไอ้แยนเป็นเจ้าของร้านเมียมึงไอ้เบิร์ดเป็นเจ้าของร้านเหรอกูถามจริงฮะเหมือนบอกกูดิ เมียมึงเป็นเจ้าของร้านใช่ไหมที่มาถ่ายเนี่ยไม่ใช่เฮียนะร้านญาติพี่น้องตัวเองงี้เหรอเราจะไม่ถ่ายร้านอื่น
สงสารป้าไงจะได้ถึงคิวเราเร็ว
เปล่ากินมานานไง
รสชาตินี่มันแบบว่า
เดี๋ยวลองชิมลองชิมดู
เส้นเส้นจันทร์มันเส้นจันทร์มันต้องเหนียวนุ่มใช่ไหม
ใช่
มันเหมือนไทยเส้นกรุงเทพไหมวะ
ไม่รู้ว่ากินกรุงเทพแต่ว่า
ๆหนูว่าประตูผีก็ประตูผีเถอะ
เออ
นี่ แอนมึงเป็นเจ้าของร้านอีกแล้ว
ไม่ได้บูลลี่นะ
หนัน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เวลามึงขายของมึงต้องอย่างนี้มึงเห็นป่ะหนันมึงไปขายของแบบนี้
ไม่ไม่ได้อวยนะมันเรื่องจริง
เรื่องจริงเลยวะ
อืม
แต่หนูว่าแต่ว่ารสชาติเรามันไม่เหมือนกันเนาะ
อืมคนชอบมันไม่เหมือนกัน
คนกรุงเทพก็ชอบแบบนี้
เดี๋ยวก็รู้
แต่คนกรุงเทพมากินกินติดใจหลายคนแล้วนะ
เหรอ แม่งจะมาถึงมั้ยวะแต่แต่นี้รู้สึกว่าร้านนี้เขาน่าจะทำมาแบบรสชาติแบบคนคนแบบที่เขากินที่นี่อย่างเดียวไม่เปลี่ยนรสนี่เหรอ
ใช่ใช่แต่ก็ไม่ใช่ว่าหวานเกินเหมือนคนที่คนที่จันทร์ที่เคยกินดั้งเดิมไงไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้หวานแบบก๋วยเตี๋ยวหมูเลี้ยงใช่ไหมมันจะติดหวานคนจันทร์จะติดหวานแต่มันไม่ได้หวานเกินขนาดนั้น
เหรอ เหรอ เออเออ เออก๋วยเตี๋ยวหมูเนี่ยมันคืออะไรวะ
น้ำดำอ่ะแต่ไม่ได้น้ำข้นเหมือนก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะ
อืมเขามีส่วนเหรอ
คือต้องเป็นน้ำสมุนไพรเงี้ยเหรอ
เออ
ใช
ใช่
่
อ๋อหมูเลี้ยงน้ำสมุนไพร
ตอนนี้ก็ร้านนี้ก็นั่งคอยไปก่อนครับ
แม่งเราก็มาถูกเวลาแต่ด้วยเที่ยงตรง และนี่คือผัดไทยซอยวิยดา
นี่คือ แต่ว่าชื่อร้านว่าอิ่มเอมไม่แต่ดูซิผัดไทยที่ถูกต้องแบบจันทนบุรี
อิ่มอุ่น ดูมีความเหนียวหนืดอยู่ในนี้
ใช้น้ำมะขามไหม
นี่
มะขามปี๊บ
มะขามอะไรนะ
ต้องกินคู่กับนี้
มะขามปี๊บ
มะขามปิ๊บ
วันนั้นที่เรากินไอ้ร้านผัดไทยครั้งที่แล้วอะไอ้ร้านแรกมันไม่มีกินเลยนะผัดไทยไร้เสียงเออ
อ๋อผัดไทยไร้เสียงก็เหรอ
ลืมมันเนี่ยครับ
อ๋อหัวปีใช่ไหม
รู้จักผัดไทยขั้นเทพไหม
มึงทำเอง ไม่ใช่ผัดไทย เฮ้ย
ไอเต้ไม่
แม่ง
ไอเต้ไม่ได้ดาวแล้วนะอะไร
กลิ่นแม่งมาว่ะดูทรงจะเปรี้ยวเค็มหวาน
ไม่หรอกคราวที่แล้วเราเป็นโควิด
เอาเหรอ
แล้วคราวที่เราไปร้านนั้นแล้วเราเป็นโควิด ดี
ดี
ให้แฟน เอฟ ซี ขับรถจากกรุงเทพมากินที่นี่
ไม่คุ้มหรอกเหนื่อยอ๋อไม่ กูว่านะถ้ามาจันทบุรีต้องมากิน
เออเออเออ
เพราะว่ามันเป็นรสชาติเหมือนกับแบบความโบราณแบบดั้งเดิมสุดๆโอจีอ่ะ มึงจะไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรวะมัน
เฮียรู้ได้ไงว่าอะไรมันคือโบราณไม่โบราณ
คือมันเป็นรสชาติที่ไม่มีพวกแบบรสดีคนอที่อะไรแบบนี้
เฮ้ยทำไมเรารู้จักรสดีคนอดีขนาดนั้น
เอาใช้ทุกวันไงสัตว์
อ๋อเหรอ
เจ้าเฮียอะไรกับกูไอ้เพ่
สนิทกันเหรอ
สนิทกันคือรสชาติมันอะมันรสชาติแค่น้ำมะขามเปียกน้ำตาลมะพร้าว
ออร์แกนิก
น้ำปลา ประมาณนี้แต่ข้อดีคือเส้นเขาเหนียวหนึบมาก
ใช่ใช่ใช่
เส้นเขาเหนียวหนึบมาก
น้ำซอสทุกอย่างเคลือบเส้น
แต่จริงๆนะ
แต่
รู้สึกว่ามันเป็นผัดไทยที่รสชาติแบบ simple ไม่ปรุงเยอะไม่แต่งเยอะ
แล้วต้องต้องต้องใส่อะไรเพิ่มไหม
ตัวตัวไม่ต้องใส่เลยอร่อยเลยเผ็ดแล้วด้วย
เผ็ดแล้วด้วยใช่ค่ะใครไม่ทานเผ็ด เตรียมใจนิดหน่อยนะ
อืม
นี่เขาใส่พริกมาแล้ว
ไม่ไม่ตามเด็กก็จะบอกเขาว่าไม่พลิกดีกว่า
ไม่พริกเหรอคะโอเค
อืม
อืม อร่อย กินง่ายได้คุณภาพรสชาติดีสมแล้วผัดไทยวิยะดา ทำมาสามสิบปี
คู่ควรกับการรอคอย
แล้วต่อไปเราจะไปร้านตี๋เย็นตาโฟใช่ไหม
ปีนะผม
หนูจะได้กินกั้งแล้วใช่ไหมคะพี่โน้ต
มา
ปกติร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
แปดโมงครับถึงบ่ายสามโมงแต่
ต้องโทรมาจองไหมคะหรือว่า
ยังได้ครับ
เนาะเพราะคิวยาวมาก
บางทีมันเลื่อนเวลาไปก็มี ไม่ไม่ตายตัวแต่เราระบุไว้แค่นั้น
อ๋อ เปิดทุกวันไหมคะ
ทุกวันครับเกือบทุกวัน
เกือบทุกวัน
<laughs> อย่าว่าทุกวัน
ให้ดีมาก่อนเที่ยง
มาก่อนเที่ยงเนาะ
ครับ
ถ้ามาเที่ยงมันจะเอ่อรอคิวกันสักนิดนึง
บางคนก็มาตั้งแต่เจ็ดโมงก็มีแต่ก็ผัดได้
สูตรนี้เป็นสูตรของคุณพ่อเองหรือว่ายังไง
ครับ
สูตรพ่อเองเลยนี่รุ่นที่หนึ่งหรือรุ่นที่สอง
ใช่ รุ่นหนึ่ง
รุ่นหนึ่ง
รุ่นแรก <laughs>
โอเคขอบคุณนะคะ ก็คือเมื่อกี้ไม่อิ่มหรือยังไง ก็คืออยากอยากหนีเมียอะไรจริงไม่ได้อยากกินกุ้ยช่าย
เมียกูเหมือนหมาเลย ดุชิบหาย
เฮียเลือกของเฮียมาเองนี่แหละคนที่รัก
แต่เมื่อก่อนตอนรักกันแรกๆก็ไม่เป็นอย่างนี้นะพี่อย่ายิ้มดิ พี่ยิ้มทำไมพี่เป็นอย่างนั้นใช่ไหม
คุณป้ามีแฟนหรือยังคะมีแล้วค่ะปกติดูดูดูแฟนไหมคะ
ปกติคุณป้ามากับสามีหรือเปล่าครับ <laughs> แบบเหมือนกันนี่
ดูเนาะ
เฮ้ยอร่อยดีนะเนี่ยนี่อยู่หน้าปากซอยร้านอะไรนะ
ร้านร้านผัดไทยหญิงอร่อย
ผัดไทยวิยดาวิยดา นี่ดูนะสามลูกยี่สิบ
แล้วกินอะไรไปมีตังค์จ่ายเขาเหรอเรา
มีตังมาวันนี้พกตังมาใช้ได้เลยอร่อยดีแต่ร้านนี้กูกินนะกูรู้สึกว่ารสชาติแม่งเป็นรสชาติแบบ โอ จี อะแล้วแบบว่าดูไม่ได้ปรุงแต่งเหมือนกับใส่แค่ที่เขาต้องใส่อะแล้วก็เหมือนเขาว่าเขาไม่อยากจะปรับปรุงอะไรแล้วอะเหมือนทำมายังไงก็ทำอย่างนั้นอะแต่ร้านนี้ดูหน้าแดกใช่ไหมเห็นไหมมึงดูใช่ไหมว่าหน้าแดก ผู้ชายก็อย่างกรอบนะครับ บอกก่อน ร้านดี
แม่ขายมากี่ปีแล้วคะ ปีที่สิบอยู่ตรงนี้เลย
ยี่สิบ
ยี่สิบ โอ้ เขาจะสูตรนี้ก็เป็นห้าสิบปีแล้ว
ห้าสิบปีแล้วเหรอเขาเขาขายคนจันทบุรีนี่เหรอ ร้านชื่ออะไรครับคุณพี่
ใช่โรงพยาบาล
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่โรงพยาบาล รพ
ฮะ
เมื่อก่อนขายโรงพยาบาล
อ๋อเมื่อก่อนอยู่หน้าโรงพยาบาล โรงพยาบาลปกเกล้าอ๋อไป
รถไปมา รถไปมา
สองกล้องเลย
จับรอต่อเลยอ่ะ
เขาบอกว่าเขาบอกว่าเมียเขาบ่นก็เลยมานั่งหนีเมียอยู่ตรงนี้
ยานวิโรจน์ซอยสิบเอ็ด
เดี๋ยวตอนคาเฟ่เมื่อกี้มานิดนึง
ใช่เลยครับไปมานิดนึงตีเย็นโปอ่ะไอ้เบิร์ดมึงมามากินร้านนี้บ่อยเหรอ
ก่อนมากินบ่อยแล้วตอนนี้ก็เข้าขายดีจัดก็เลยไม่ค่อยมากินเท่าไหร่
เขาขายนะ เขาขายดีจัดกันเลยไม่มากินเขาเลยไอ้สัตว์หมูเลียงเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวซัดเย็นตาโฟเสร็จแล้วต่อหมูเลียงเลยนะ
นี่นี่ดูเมนูก่อน
เฮ้ยไหนดูเฮ้ยดูเมนูดิน้อง
แนะนำเลยตัวนี้เลย
ป้าหนูเอาวันนี้ได้ไหมครับ
ตัวนี้เลย หมูกั้ง
โอ้โหปูกั้งเหรอเอาดิพี่อันนี้
พี่เจพี่เจเขาจะมีเล้งให้ด้วย
เอา ไม่ต้องพิเศษแล้ว
อันนี้
ต้มยำเย็นตาโฟเอาเส้นเล็กแล้วกัน จัดไป
นะครับ
โอ้โหร้านนี้ดูอลังการนะดูดิ ราคานี้นะบอกเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ร้อยสามสิบบาท
ร้อยสามสิบบาทนะเดี๋ยวขอดูนะว่าแม่งถ้าอยู่กรุงเทพจะขายได้ไหม
ถ้าสมมุติว่าแถวกรุงเทพมันแพงมากแถวบางนาให้ขับมาถึงจันทบุรีแล้วก็กินนี่
แล้วก็เสียค่าน้ำมันมาฮะสองพัน
มึงรู้ไหมว่าทำไมอ่ะเวลาแม่งไปอยู่กรุงเทพมันแพงซื้อกั้งห้ากิโลกั้งแกะเนื้อห้ากิโล
อืม
โซเกอร์กั้งห้ากิโลมึงรู้ไหมว่ากั้งสมมติว่ากิโลหนึ่งเนื้อแกะโลนึงประมาณ แปดร้อยอ่ะกั้งแกะเนื้ออย่างเงี้ยโลนึงแปดร้อยเก้าร้อยพันหนึ่งเนี่ยแต่เวลาส่งไปอ่ะห้ากิโลส่งไปรวมกล่องโฟมรวมค่าส่งก็จะประมาณค่าส่งประมาณสี่ร้อยรวมกล่องโฟมรวมน้ำแข็งสมมติห้ากิโลกิโลละแปดร้อยก็คือสี่พันแม่งก็กลายเป็นสี่พันสี่ร้อยแล้วแปลว่าต่อกิโลแม่งต้องเพิ่มอีกร้อยบาท
อ่า
มันก็ต้องแพงขึ้นไง
อืม
ไอ้งั้นใครอยากกินกั้งถูกให้มาซื้อที่เนี่ยเอามือหอบไป
หัวไปคันหูชัดเฮียกูกินช้อนเดียวพอ
ลองชิมไหม
กูขอแค่รีวิวกูขอรีวิวหน่อยว่ามันรสชาติเป็นยังไงเข้าใจป่ะเรามาถึงจันทบุรีแล้วเว้ย
กรอบ
เราต้องกินครบสี่ร้านวันนี้
ชิมน้ำ
เพราะเรากินตั้งแต่เช้านะ
พอก่อนไหมเดี๋ยวอีกวันพากินก็ได้
ใช่ มา
แอบ
เริ่มกิจการ เราลองชิมกั้งก่อนเน่
อยากกิน
เอากระอ้ามงับก็ไม่ได้เนี่ยใครห้ามมาเอางับไหม ดูซิว่ากั้งสดไหม
กั้งสดเป็นไงเหรอ
อืม
มันจะไง
ใช่
กั้งดีเนื้อไม่ยุ่ยใช้ได้ต่อไปเนื้อปู เฮ้ยเนื้อปูดีเฮ้ยอันนี้คืออะไรวะเบิร์ต
ไม่รู้
เขาเรียกอะไรกุ้ง
ปลาทอด
กุ้งเปล่ากุ้งทอดกุ้งทอด
เค็มปลาทอด
เหรอ
อืม
มันคือ
อ๋อเหมือนไอ้ลูกชิ้นปลาไอ้นั่นปลาแผ่น
อืม
เหมือนกับไอ้ไอ้โต๊ะโต๊ะปลาสี่เหลี่ยมอ่ะ
เออใช่
อืมครับ
กุ้งปลา
เออ แต่ก็อร่อยนะ รสชาติน้ำนี่แซ่บเลยนะถือว่าใช้ได้ไปลองเคี้ยวไปหน่อย พูดถึงเนี่ยมาจากจังหวัดจันทบุรีมาเขากินก๋วยเตี๋ยวกั้งกันนะใช่ป่ะ
อืมอืมอืมเขา
ใช่ป่ะ
ใช่แต่บางร้านก็บางทีไปก็เน้นเน้นถูกเขาว่าเขาคือของมันก็วัตถุดิบมันก็ไม่สดไง
เฮ้ยร้านนี้เกี๊ยวปลาดีนะเนี่ย
แล้ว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 ร้านที่มันมีแบบเย็นตาโฟกั้งอย่างเงี้ยมีเยอะไหมคะในจันทร์
ร้าน ในจันทร์นะเยอะ
เออ
เยอะใช่ไหม
ก็น่าถ้าถ้าเฉพาะในตัวเมืองยังน่าจะมี
ตรงนู้นก็สองแล้วเนาะ
หกเจ็ดร้านนะ
แต่พูดถึงอ่ะก็ร้านพวกนี้ถ้าเกิดว่ามากินนะ
ชอบละ
ยังไงก็ถูกกว่ากินกรุงเทพเยอะนะพอสามสิบ
ได้กั้ง
เทียบเลยเออ อืมเส้นดี เหนียวนุ่มดีร้านนี้ใช้ได้พูดถึงนะเราต้องกินอีกอย่างหนึ่งก็คือก๋วยเตี๋ยวเลียงใช่ไหม
ใช่
อ่ะอยากรู้อยากรู้ว่า
รีวิวหน่อยเอฟต่อเลย
อยากรู้ว่าอะไร
สไตล์เส้นคือเส้นจันทร์นี่คือเกิดที่จันทร์โดยเดิมหรือเป็นเส้นจันทร์ที่ไหน
มึงถามใคร
ถามเชฟไง
กูจะรู้ที่อะไรตลกไอ้เบิร์ดไอ้สัตว์กูเป็นเชฟกูไม่ใช่ Google มึงเข้าไปเลยเนี่ย ChatGPT ถามดิเด้เออทำไมถึงชื่อเส้นจันทร์วะ
เออ
ถามกันเอง
สรุปเออ
จันไง
ใช่เหรอวะ
ที่อื่นก็ไม่ที่อื่นก็ไม่เส้นจันทร์ไง
ไม่งั้นคนอื่นเขาจะเอาเวลาก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์เนาะเวลาไปขายหนังสือเขาก็เรียกก๋วยเตี๋ยวเส้น
มึงว่าทำไมก็ต้องตีเมืองจันทร์
เออ
จันทร์
ไม่รู้เหมือนกัน
ถามพี่จันไง
ไอ้สัตว์
เราก็ยังไม่ สงสัยมาแต่ไม่เคยหาข้อมูลเรื่องจริง
เอามึงดูดิไง ChatGPT อ่ะ
แป๊บนึงนะอินเทอร์เน็ตตามไม่ถึงจันทบุรีแป๊บนึง
ผมว่ายังข้อนี้คนยังไม่รู้อีกเยอะ
อืมความจริงไม่ต้องรู้ก็ได้นะ
อืม <laughs>
พวกมึงรู้ไหม
เฮ้ย เอาเลยเหรอ
เส้นจันทร์คืออะไร
น่ากินพอพอ
มึงถามคนที่มีความรู้อย่างกูเส้นจันทร์เกิดจากมันเส้นถูกผลิตด้วยที่จันทบุรีเนื่องจากที่จันทบุรีมีนาข้าวที่อุดมสมบูรณ์สามารถเอาแป้งข้าวเจ้ามาผลิตเป็นเส้นจันทร์ในการถนอมอาหารได้นะครับเขาก็เลยกำเนิดขึ้นเป็นหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลแบบโอท็อปประมาณนั้น
แต่ตอนนี้กูไม่ยังไม่ไม่เห็นจันมีนาข้าวเลยพี่
เอาไอ้สัตว์เบิร์ดมึงเถียง Google เหรอกูเปิด Google เมื่อกี้เอง
เส้นจันทร์เกิดจากภูมิปัญญาชาวจันทบุรี ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการปลูกข้าวคุณภาพดี ชาวบ้านนำข้าวเจ้ามาผลิตเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเพื่อเก็บรักษาให้ได้นานและสะดวกต่อการปรุงอาหาร ในอดีตการทำเส้นจันทร์เป็นงานหัตถกรรมพื้นบ้าน ก่อนจะพัฒนามาเป็นอุตสาหกรรมขนาดเล็กและขยายไปสู่การค้าระดับประเทศ
สรุปว่าไอ้เบิร์ดบอกว่าเส้นจันทบุรีไม่มีนาข้าวแล้วเมื่อก่อนมันมีนาข้าวได้ไงวะฮะ
สมัยก่อนจะมี ก็จะเปลี่ยนเป็นสวนทุเรียนหมดแล้ว อืม
เออแต่ตอนเนี้ยเส้นจันทร์ก็จะต้องเหนียวนุ่มอย่างนี้แหละแล้วเราไปก๋วยเตี๋ยวเลี้ยง
เดี๋ยวเจอกัน
ไปไปเลยมั้ย สวัสดีครับพี่ ขอก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงเนื้อเลียงแล้วกันนะพี่เนาะก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงมันคืออะไรพี่มันต่างจากก๋วยเตี๋ยวธรรมดายังไง
มันก็เป็นชื่อเฉพาะของ
ของจันทบุรีอย่างเงี้ยเหรอครับ
ค่ะ
แล้วต้องน้ำมันจะเป็นรสชาติยังไงพี่
มันเป็นเอกลักษณ์ของเมืองจันทร์เหมือนกัน
มาเอาเส้นเล็กเอาเนื้อแล้วกันครับ
เนื้อรวมๆนะคะ
ลงมาเลยครับจัดเลยครับมาให้น้องนั่งเลยร้านนี้ชื่อคุณนัทเตี๋ยวหมูเลียงอยู่ตรงข้ามร้านตี๋เย็นโฟเดี๋ยวก็รู้ อร่อยหรือเปล่า สักครู่ น้ำซุปมันต้องมีเครื่องเทศใช่ไหมพี่เป็นไทยอ่ะหรือมันเป็นชื่อจันทบุรีหรือยังไงพี่
เลี้ยวหอมที่เป็นของทางเมืองจันทร์
เลี้ยวหอม
เร็ว
เครื่องเทศ
เร็ว
เร็ว
จากจันทร์ไปทางกรุงเทพจะไม่มีไม่ขึ้น
อ๋อมันเป็นเครื่องเทศชนิดหนึ่ง
เฉพาะหนึ่งเฉพาะชนิดหนึ่ง
อ่า คล้ายๆพวกข่าพวกอะไรเนี่ยมีราก
คล้ายๆกับกระวานอย่างนี้เหรอพี่
ดูแบบมาก็ดูสิ
เออขอดูหน่อยพี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับพี่
มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ
เหมือน เหมือน
หัก
เหมือนข่า
ดม
หักกันนะพี่นะ
หักดม
อืม
กินยังไง
พวกแกงพวกอะไรพวกเมืองจันทร์เนี่ยเขาจะใส่
กลิ่น
แล้วยังไงคะแม่ต้องหั่นเป็นแว่นๆเหรอ
ไม่ค่ะ
เขาต้องใส่น้ำซุป
ทุกเหมือนข่าเหมือนอะไรอย่างนี้
ทุบ บุบบุบให้กลิ่นออก
รสชาติเหมือนกลิ่นเหมือน เหมือนข่านะ
ต้องทานกับพริก
เออต้องอ๋อก๋วยเตี๋ยวเลียงต้องหาพริกขี้หนูสดเหรอครับ
มันหอมดี
โอ
แล้วมัน้เผ็ดดีถึงใจ เนี่ยเอานี่หรือไม่เอาชามไหม
แม่วางเลยได้เลย
รสชาติอะไม่ฝาดไม่ไม่เปื่อนอะไรนะแต่กลิ่นหอม
มาตอนนี้ขายมันก็จะไม่สวยอะไรเพราะมัน
โอ้ไม่เป็นไรแม่
เอาเนี่ย
โอเคแล้ว
ตอนนี้ดีกว่า
ขอบคุณมากครับ เอามึงชิมดิ
อันนี้นะ
ดูสีดูสี
ดูสีนะสีนะเออแสงดีมากเลย มันหอม
มันไม่กลิ่นไอ้นั่นจริงๆด้วย
ไอ้ไอ้ที่ดมเมื่อกี้เหรอ
เออมันมีกลิ่นไอ้ที่ดมเมื่อกี้
แม่เขาเรียกอะไรนะเลี้ยวเลี้ยว
เล้ว
เลี้ยวหอม
โอ้โหดูพริกดิ
ใส่แล้วหอมอร่อย
มันจิ้ม seafood บอกไม่เอานิดเดียวนิด
กลิ่นกลิ่นเขาแบบว่าของจริงว่ะเดี๋ยวต้องชิมก่อนแรงไหม
กินเหมือนพริกหนุ่ม
ไม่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 หนุ่มไม่หนุ่มไม่หนุ่ม
พริกหนุ่มสด
หืม บอกเลยลุ่ง
อะไรมาก
ใช่น้ำแกงรสชาติเข้มข้นเลย
เพราะมันบ่าย
ใช่ ชิม ไอ้น้องไม่ต้องปรุงใส่พริกสดพออร่อยเลยรสชาติอย่างขึ้นไอเต้กิน
เออว่ะ มันไอ้นี่ขึ้นมาเลยอ่ะ
แม่งแบบ
มัน
แปลว่าอ๋อแปลว่าถ้าเกิดหมูเรียงส่วนมากก็ต้องมีน้ำน้ำพริกด้วยใช่ไหมแม่
ที่เนี่ยโบราณเลยอย่างเงี้ย
อ๋อคนโบราณต้องมีอันนี้
เดี๋ยวนี้ร้านอื่นๆเขา ทำไม่เหมือนเราไม่ไปอย่างเงี้ยมันจะเป็นน้ำเป็นน้ำซะมากกว่า
สั่ง
อ๋อ
แต่โบราณเขาคิดเขาจะเข้มข้นอย่างนี้
โอ้ของจริงว่ะนี่ลิ้น
เนื้อตุ๋นแม่คือไม่ธรรมดา
บอกเลยมาเลยนะคุณนัทเนี่ยไม่ธรรมดา
เนื้อตุ๋นแม่ไม่ธรรมดา
รสชาตินี่บอกเลย full flavor รู้จักว่าคือเราคิดว่าเนื้อตุ๋นก็คือตุ๋นตรงนี้นะมาเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวจันทบุรีเนี่ยเขาบอกว่าเส้นจันทร์เนี่ยมันต้องเหนียวนุ่มลองลองกินหน่อย
รส เออ ที่นี่ข้าวดีที่นี่ข้าวดี
จริง
อืม
เส้นนี้เนี่ยมีความเป็นแป้งข้าวเจ้าสูงกว่าเส้นที่อื่นที่อื่นเขาไม่ได้ใส่ข้าวเจ้านะ เออมันจะเละแม่มันจะก้อนนะ
ไม่เป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้
ใช่ที่นี่หนึบหนึบ
ไม่รู้ทำไมถึงทำเขาใส่ ตอน ที่ข้าวขึ้นราคาสมัยนั้น
อ๋อ
เป็นอย่างนั้นไปเลยแล้วนี่มีที่เดียวบอกเขาอย่าทำนะให้ทำเหมือนเดิม
โรงงานนี่ไหมแม่
เหลือโรงงานนี้อันเดียว
โอ้ร้านนี้บอกเลย story เต็มสุดแล้วน่าจะแดกมา
ร้านคุณนัทร้านคุณนัทนี่
เอาของเก่าๆไว้
ของดีจริงว่ะบอกเลยนะเราต้องมากินนะหมูเรียงอ่ะครั้งที่แล้วเคยมากินครั้งหนึ่งกูไม่เข้าใจเลยทำไมเขาชื่อหมูเรียงกูต้องถามแม่ว่าทำไมมันชื่อหมูเรียง
อืม
ไม่มีใครรู้หรอกถามคนเก่าคนแก่จนกระทั่งแดงมาทำรายการเขาก็ไปดูที่สามพ่อเขา
อ๋อ
เมื่อกี้แม่พูดว่าอะไรนะ
เมื่อกี้แม่บอกว่า
ไม่แน่ใจแต่คิดว่า
เราเอา
แม่ไม่แน่ใจแม่ที่แม่เขาบอกว่าเมื่อก่อนคนเก่าคนแก่เล่าให้ฟังว่าคือคนจีนคนยวนอพยพมามาอยู่ฝั่งนี้แล้วเขาทำก๋วยเตี๋ยวเขาหั่นเนื้อเนื้อเนื้อแล้วก็วางบนเส้น
สันนิษฐาน
ต้มแล้วก็มาหั่น
ต้มแล้วมาหั่นแล้วก็วางเรียงเขาก็เลย
เรียงอย่างนั้นแต่
จัดเรียง
ใช่ถ้าก๋วยเตี๋ยวหมูเรียงของแท้อย่างน้อยต้องมีริ้วนั่น
เร็วหอม
เลี้ยวหอมแล้วก็ต้องมีนี่พริกขี้หนูสดปั่นรสชาติเข้มข้นแบบนี้
อร่อยมาก
การันตีว่าไอ้น้ำพริกเนี่ยคือแบบ
ดี เชงเชงตอนแรกนะ
ตอนแรกไม่ไม่ไม่
ใส่
เขาใส่พริกแล้วอร่อย
พริกเข้าไปแล้วจะหอม
ขึ้นแบบดีมากอ่ะสมมติว่าวันนี้มาจันทบุรี
กินไปทั้ง
เรากินทั้งหมดห้าร้านนะคาเฟ่ก่อนไปกินเค้กมาก่อนแล้วก็ตามไปผัดไทยแล้วก็ตามไปด้วยกุ้ยช่าย แล้วก็ตามไปด้วยเย็นตาโฟแล้วมาปิดท้ายด้วย
ของที่นี่เลย
ของดีเมืองจันท์มาเมืองจันท์อันดับหนึ่งตอนนี้ถือว่าเป็น signature ต้องมากินร้านนี้คุณนัทก๋วยเตี๋ยวหมูเลียง
คุณถอนคำพูดเลยว่ามันไม่มันไม่เชยแล้วมันไม่เชยแล้วมันไม่ได้ละหลังนะ
ก่อนนี้ผมบอกเลยว่ามันไม่ลาหลังเหมือนเมื่อกี้ที่กูปามาไปแล้วไอ้เบิร์ดมันปามาไว้กูบอกเลยว่าแม่งอร่อยจริงรสชาติมันมีความแบบ ถ้าถ้าเกิดแม่พูดอย่างเงี้ยมันคือความชัดเจนว่ามาจันทบุรีอ่ะอย่างน้อยกินก๋วยเตี๋ยวหมูเรียงต้องมีกลิ่นเครื่องเทศนะ
เออ
ต้องมีพริกสดนะจะได้รู้ว่ามันคืออะไร
ไทยค่ะ
สมุนไพรใช่
อ่าสุดยอดนี่บายบาย
ไปเจอ you
เดีย
together
บาย
bye
ไปจ้ะจ่ายตังค์
โอ้คุณแม่กี่บาทครับ